ไปหาปู
วันนี้เรามาเที่ยวกันที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำว้ากอจ้า ไปจ้า ไปไป ไปวันนี้ก็พาเด็กๆมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ สัตว์น้ำว้ากอ ใส่ชุดหมูเด้งเด้งหน่อยเด้เด้งหน่อยเด้งหน่อย
ทีมหมูเด้งทีมหมูเด้ง
เอ อทีมหมูเด้งมาจ้า
ทีมหมูเด้ง นี่หมูเด้ง
เดี๋ยวเข้าไปซื้อตั๋วกัน ไปจ้าตามมาจ้าเอ้ยใส่ใส่เสื้อหมูเด้งไว้แล้วก็ถ่ายกับวิดีโออ้าวทำหน้าหมูเด้งหน่อย นี่
เลยก็
ไปจ้าเดี๋ยวเข้าไปซื้อตั๋วกันจ้า ไปจ้าเดี๋ยวเราเดินมาซื้อตั๋วกันจ้า ตั๋วก็ผู้ใหญ่ห้าสิบเด็กสามสิบ
ผู้ใหญ่หกเด็ก สามแต่ว่า
เด็กสามคนนั่นเสียไหม
ตัวแค่นี้สองแล้วก็โตนั้นหนึ่ง เนี่ยตัวทั้งตัวเตี้ยแค่นี้สองแล้วก็
อันนี้อันนี้ตัวโตสุด โอเคจ้า
ผู้ใหญ่หก
วันนี้เรามาผู้ใหญ่หก
ยัง ยังไม่มีค่ะ
เด็กสามแต่เด็กเสียหนึ่งอีกสองคนไม่เสียจ้ะ เสียคนนี้คนเดียว
สามร้อยสามสิบ
เด็กสามสิบไม่มี
แบงค์ห้าร้อยอ่ะมีป่ะแบงค์ห้าร้อย
ผู้ใหญ่หกสิบ มาจ้าเราก็ มาดู ไปเลยจ้าเดินไปเลยจ้า ไปจ้าไปเลยไปเลย เราซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วเราก็เดินเข้ามา เข้ามาแล้วเดี๋ยว เราจะไปชมการที่ว่าเขาให้อาหารปลา ไปเลย
จุบๆกันเอาข้าวหมูเด้ง
มาเที่ยวที่ไหนคะ
เที่ยวว้ากอ
ไปเลยจ้าเดี๋ยวก็พาเด็กๆเขาเข้าไปดูปลากัน ไปดูโลกใต้ทะเล อันดับแรกเราก็จะมาดูปลาตัวเล็กๆกัน
เขาวันนี้ไงเรือเรือจมลงไป
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในมันจะเป็นอุโมงค์ ดูอะไรจ้าดูดูปลาเหรอมามาดูปลาเร็ว
ดูในโหลนี้มีปลากี่ตัวเนี่ย
ดูปลาเร็ว ไปเลยเดินไปเลยเดินไปดูปลาเลย
ทางนี้ เข้าห้องน้ำ
ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมากันแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปดูอุโมงค์ที่ เขาให้อาหารปลากัน
เด้ง หน้าหมูเด้งแล้วทำหน้าหมูเด้งนี่ เดี๋ยวลงไปทำไมเดี๋ยวเขาว่าเอาไฟดูด ทำหน้าหมูเด้งแล้ว ไม่ได้นี่ไงมาดูนี่
อาจารย์ทีมงานเรา มาด้วยกันไป เร็วเดินไปดูข้างในกัน
ค่อยๆเดิน
สนุกไหม สนุกเปล่า ฮะไม่สนุกเหรอทำไมอ่ะ ไป เร็ว
นี่ก็มี สวยอ่ะ ดูเด็ด
เอ้านี่ปลาอะไรวะเนี่ย อ๋อนี่ปลานีเนี่ยว่ะ
<laughs> เนี่ยดูดิ เหมือนเห็ดเลย
เม่นอ๋อ
สวยนะ แล้วไม่ตัวนั้นน่ะ ที่มันเหมือนเห็ดน่ะ เห็นปะ
เข็มทอง ยังไม่เห็นเข็มทอง
นี่ไงล่ะเขาจะมีป้ายชื่อบอก
ไม่ปลานกแก้วเหลือง รู้อยู่ปลาน่ะ แต่ว่าไอตัวอันนั้นน่ะ เนี่ยมันคืออะไร อ๋อจะออกเดี๋ยวเขาเปิด
เปิดโลก
นี่ต่อ
ใต้ทะเล
นี่เร็ว
ไป จ้า
นี่เร็วมา เร็วเห็นปะนี่เห็นปะนี่ ปลาป่ะ ไป
ไม่เคยกลัวอะไรทั้งนั้นเลยนะ
บรรยากาศมันก็จะมืดๆหน่อย แต่อันนี้ยังไม่ใช่อุโมงค์ปลา
รอเด็กๆเขา
เดี๋ยวเดินไปเราจะเห็นอุโมงค์ปลาเราจะไปดูเขาให้อาหารปลากัน
นี่ภูมิอยากเห็นปลาฉลาม
หลามหลาม หลังไม่
มาแล้ว
บ๊ายบายขึ้นรถ บ๊ายบายด้วย กลัวนะเนี่ย
เรามาจังหวะพอดี เขากำลังให้อาหารปลากันอยู่ ไม่งั้นเราก็ต้องรอเขาจะให้อาหารปลาเป็นรอบๆรอบๆไป
กระเบนกินหอยเหรอ
เด็กๆก็ดูตื่นตา
หนูอย่าวิ่งออกไปนะ
โดยเฉพาะเด็กชายคนนี้
แต่ก่อนกลัวนะเดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้ว
เขาไปดู
ไม่กลัวแล้ว
ปลาอยู่ตรงนู้น เอางูมานี่ลูกน้องงู
ก็วิ่งตามวิ่งวิ่งวิ่งแบบนั้น วิ่งย้อนกลับ มันมืด
นี่นาทีเด็กๆต้องการนะฮะ
นี่ นี่ นี่
ว้าว มันกินหอย
ว้าวเขาให้หอย ไม่เอาหนูอย่าตี
โรคใต้ทะเล
ฝั่งนี้ปลาเยอะๆไม่ดูมาดูฝั่ง นี่แล้ว
เห็นไหม หนูเห็นฉลามเปล่า ปลานีโม่ เด็กๆกำลังตื่นตาตื่นใจกับปลาการ์ตูน
เอามือลงไปนะ เนี่ยมันโผล่ขึ้นมาใกล้ๆเลย มันมีตัวหนึ่ง เนี่ยเนี่ยโผล่มาเนี่ยจะโผล่ขึ้นมาเนี่ย รอมันมามันจะไปนู่นแล้วเดี๋ยวมันจะกลับมา
ปลากระเบน ปลากระเบน ปลา ปิรันย่า ดูเฉพาะเขี้ยว โรคใต้ทะเล แต่วันนี้น้ำขุ่นไปหน่อย น้ำไม่ใส อยากอะไรคะ
จะไปเล่นทะเล
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเสร็จตรงนี้ก็ไปนี่ดูฉลามนี่ดูไอ้นี่ก่อนเนี่ย ปลากระเบน
น่ะพ่อดูมันบ่นอะไรไม่รู้นะ
อ่า แล้วก็ดูกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ออก เราก็ได้เข้าไปชม พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหว้ากอ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันที่ อ่าวมะนาวพาเด็กๆไปเล่นน้ำ
หมูปุ่มยังไม่มา
อ่านี่ก็นี่ก็คือจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่ง ปลาฉลาม ไป แล้วนี่ก็อีกจุดหนึ่ง
หมูเอาหมูมาจับมันหน่อย หมูมาจับมันหน่อย
ไปจ้ะ ไปเจอกันอีกทีหนึ่งที่อ่าวมะนาวเลยจ้า พาเด็กๆมาดูพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเสร็จก็เดี๋ยวพาเด็กๆไปเล่นน้ำทะเลเยฟูว่าไงครับไปเล่นน้ำทะเลใช่ไหม เยฟูม ไปเล่นน้ำทะเลใช่ไหม ไปจ้ะดาไปเดินไปเลย เดี๋ยวไปเจอกันที่ อ่าวมะนาวเลย ไปไปไปเดินไปเลยเดินไปเลย เสร็จจากพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำว้ากอ
เฮ้ยยังให้ นมลูกไม่เสร็จอีกเหรอ
แล้วก็มาเที่ยวกันที่อ่าวมะนาวต่อ ตอนนี้เด็กๆเขาก็เล่นน้ำ เราสองคนก็เดินชม
บรรยากาศ
บรรยากาศ ปล่อยให้เด็กๆเขาเล่นน้ำกันไป เราก็หาขา
ไปไปไปเล่นน้ำไปไปเล่นน้ำ
หลังจากที่เด็กๆไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำว้ากอ
เล่นลูก
เด็กๆก็มาต่อกันที่ อ่าวมะนาวดูเขามีความสุขมาก อ่ะเยายโฟมสนุกป่ะเยายโฟม สนุกก็เปล่า สนุกไหม สนุกไหมยายโฟม ยายโฟม ยายโฟมบอกก่อนสนุกเปล่า ฮะ อ่ะหันหันหน้ามาเล่นกล้องด้วยแล้ว สนุกสนุกไหม ไอ้มูฟสนุกเปล่า มูฟสนุกเปล่า เฮ้ย สนุกไหม ฮะ
เอาตอบก่อนแล้วสนุกค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่าความสุขของ ความสุขของเด็กๆหรือว่าความสุขของผู้ใหญ่